เป็นชีวิตจริงไม่รอดใช่ผมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่เคยขึ้นฮอ
ทั้งชีวิตผมไม่เคยเห็นฮอตีลังกานะ
เห็นในแบงค์ฮอกดาวทหารนั่งตรงตรงด้านนอกฮอไอ้ Little Bird อะ แล้วไม่ตกอะ
เออ มันไม่กลัวร่วงเหรอวะ
เออ
ไม่ไม่ร่วงไม่ร่วงแรงโน้มถ่วง
เขาไม่พิสดารเหมือนเรา
เฮ้ยในธงมีในธงมีในธงมี
รถแทบ
ไอ้โดนรถทับปะ
โง่โง่
ไหนมีไหนมี
ปาระเบิดเข้าไปได้ไหม
ในแฮปดาวในแฮปดาวในแฮปดาว
แอบดาวใช่ไหม
สุดยอดจริง
เปิดเปิดพุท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 แฮปพุทแฮป
เฮ้ย sniper down
มาแล้ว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  ขอบคุณมากครับ
หลังดาวหลังดาวด้านนอกดาว
บี เอ็ม พี เครื่องดาวครับ
เฮ้ย reload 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 มีอีกมีอีกคนละหลังคนละหลังขอโทษครับ
ข้างบนตายยัง
แล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย friendly friendly ขอโทษขอขอโทษขอโทษ
เออ
ไม่ไม่ออกออกก่อน
ตัวเองไม่ทำไมเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวผมไปดูด้านหลังนะครับเผื่อมันอ้อมมา
อ่าอยู่
พอแล้วพอแล้ว
บี เอ็ม พี ดาวครับ บี เอ็ม พี ดาว ผมยิงเองแหละ
จ้าเลยผมไหลจ้า
แต่ยังแข็งใจไว้แข็งใจไว้
ผมไหล
ขอบคุณมากครับ
แฮปปะนะ
เดี๋ยวผมขึ้นแท่งน้ำ
ไอ้เหี้ยโถ่ ลงลง
เกม warp เกม warp ตายแล้ว
ไอ้โดนดึงโดนดึง
ไอ้เหี้ยโดนดึงโดนดูด
นี่ใครดึงคอผม
อะไร เปิดแมป
จ๋ายิงโดนไอ้ยิงมอต้าสนับสนุนตรงไหนไหมครับ
ใช่ใช่ยิงเลยยิงเลยยิงตรงนั้นเลยยิงตรงโทอ่ะตรงม้าผมอ่ะ
นั่นแหละครับไม่มีใครไหวอ่ะ
ยิงยิงยิงแก้เข้ามาเลย
ยิงตรง mark แปดเลยถล่มยับยับ
เดี๋ยวใครเกิดเพิ่งเกิดมาวะเนี่ย
เออผมได้ยินเสียงข้างใต้อะใต้แทงน้ำอะ
รับทราบผมเองอ่ะเสียงผมเอง
จี สาม เนี่ยนะเสียงปืนอะ
หมอเจอป่ะหมอ เฮ้ยหมอตายป่ะ
จ่ามีคนวิ่ง supply ไหมครับพอดีกระสุนมันจะหมดแล้ว
ไม่มีไม่มี เอา มันเอาโทยิงนี่มันฟักเลย
อ่ะ
ชูบินไปไหนอะ
เอาไปไปวิ่งไปไหนน่ะ
ชูบินดูดอ วินลูด วิ่งยาวเรียบร้อย
Squad leader หลุดแล้วครับ
What the fuck ไม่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 คนขับรถจีรถหลุด
อ๋อชิป
โอ้ชิดไปไงน่ะ
เอาเรือ มีรถอะไรที่บ้านจะเกิดอย่างวะ มีทาสปอร์ตเดี๋ยวเอาให้ โอเค
เกิดแรลลี่ดันดันเข้าดันเข้าไอ้ตรงโคมัน
เออที่เมนไม่มีรถรถเหลือแล้วครับ
ฮารุรอทางสปอร์ตก็ได้ฮารุ ยี่ห้าอีกอีกยี่ห้าวิแล้วขอจ้า ฮารุขี่แบบโรจิถ้าได้ปะ
อ่าได้ครับ
โอเคขอบคุณครับ ไปฮารุรถมาแล้ว
เราเกิดแรลลี่แล้วเราดันเข้าแหบโชว์มัน
โอ้โห
คนกักกันเชื้อโรค
อ่ะข้างนอกตายเหรอ มันตายไหม
ตายผมยิง
โอเคครับ
ตายตายตาย
เอาอันนั้นของเราเหรอครับ
แอบ
ใช่ใช่เราแปดครับเราเรา squad แปด
อ๋อผมไม่สังเกต ผมเกิดไกลเลย
ฮารุเวลาขับรถรถพวกเนี้ยไอ้รถรถขี่รถอะไรพวกเนี้ยมันไม่ต้องเปลี่ยน role นะ มันต้องเป็นไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็น role crewman
อ๋อโอเคครับเอออันนี้ผมไม่รู้ไงใช่ผมเล่น
ถ้าถ้า
เมื่อวาน
ถ้าเป็นรถถังพวกรถถังหรือว่าอะไรเงี้ยเป็น crewman ครับ พวกล้อแท็กล้อที่เป็นเหมือนมีป้อมปืนข้างบนอ่ะมันจะเปลี่ยนมันจะต้องเปลี่ยนเป็น role เป็น crewman
อ๋อโอเคครับโอเค
มันก็ยินดีต้อนรับครับ สู่นรก
ไม่ต้องต้อนรับผมขนาดนั้นก็ได้นะนี่เกม เอฟ พี เอส แรกของผมเลยนะ
เอาเหรอ นรกกว่าเดิมอีก
อ่าฮารุเอารถไปไหนนะครับ ฮารุ
ครับ
ฮารุเอารถไปไหนครับ
เอาผมจะเอาไป turn กับรถแปดเนี่ยเรา
เออระวังโดนนะ
อันนี้ให้ผมจอดไว้กลางทางแล้วก็ให้ผมวิ่งไปใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ขี่ขี่ไปเทียบเลยขี่ไปเทียบแล้วก็ไปเอารถอันนั้นมาเลย เอาไปแก๊สทาวเราอ่ะ
คือขี่ไปเทียบรถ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 เราเลยแล้วก็เอารถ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 ที่เป็นรถที่มีกล้องกระสุนเห็นปะใน map เห็นปะ รถที่คุณกำลังจะไปเอาอ่ะวิ่งไป gas town
อ่าครับครับครับ
gas town คือ gas town คือไอ้จุด คนเยอะตรงข้างล่างครับที่ฮออยู่อ่ะ
เออผมเจอ บี เอ็ม พี Mark Charlie ครับ จอดนิ่งเลย
ตามครับ
อ้าว friendly นี่หว่าตกใจหมดคุณ มาไม่กล่าวไม่จาร้อนหมด <laughs> นึกว่าผี ผีพูดภาษาอาหรับ โอเคเยี่ยมมากครับ
ระวังด้วย
ตรงนี้ผมเก็บไปห้าหกนายแล้วอะ ดีนะนี่ที่เล่นสไนเปอร์ด่านนี้ คงไม่ถึงหรอกนะรัศมีเนี่ย
อารู้ว่าของเป็นปะ
เป็นครับเอาเอาลงเป็นครับ
โอเครับทราบ
ใครอ๋อเพื่อน
คุณ
ผมว่า
คุณล็อกเก็ต
ครับ
หน้าคุณนะ
ใช่ผมเจอเยอะเลยอะ
ฮารุฮารุ
ครับมีอะไรครับ
ฮารุยิงมอต้าก็ได้นะให้ให้คนข้างๆสอนนะ เขามันพารู้เข้ามานี่หว่าลืม
แต่ผมไปดูทางเข้า Super Quad ไง
มันมันมันเข้ามาหน้ามันเข้ามาหน้ามันเข้ามาเอาแรงเดียว
เข้าได้นะแต่ต้องมีแต่มันมันเป็นสูตรอ่ะ
Sniper down
มันต้องทำบั๊กอ่ะ
มันมันกระโดดเข้าได้แต่มันต้องต้องต้องมีทริคนิดนึง
อ๋อผมปีนรถเข้าได้ครับ
เฮ้ยโอ้โห
เอาเฮ้ย
บอกแล้ว
เรดิโอมันหายพอดี เรดิโอมันหายพอดี
เดี๋ยวลงตรงนี้ดีกว่าเผื่อได้มุมยิง ไปไปเลยครับ โอเคผมจะ observe อยู่กลาง map แถวนี้นะเผื่อเจอเผื่อตรง เอ่ออะไรเออใช่จริงด้วยหมู่หนึ่งละลาย <laughs> ดีแล้วที่ผมลงรถก่อน
คือว่าหนึ่งของเงียบไปเลยอ่ะเรียกไม่ตอบเลยอ่ะ รอมานานมากฮอแคนาเดียนเนี่ย
ผมยิงโดนพลขับรถดาว เออพลปืนพลปืน เออมีมีรถเทคนิคอลทางขวาครับ
Objective captured. Move to the next objective.
ว่าแต่ฮอมันขับไงอะ
มันมันขับไปไหนแล้วไม่รู้อะ ผมเห็นควันควันข้างหน้าบัง
เป็นรุ่นอะไร
รถรถกระบะติดจุดห้าศูนย์ครับ แต่ระวังนะอาจมีทหารราบอะ
อ่า สุด แคมป์ไว้ก่อน
เต็มเต็มเลย
ยิงมันเปลืองกระสุนเลย
โดนหนึ่ง
สวยพี่สวย
แต่รถรถยังรอดนะที่ผมยิงมันเป็นคนโดดออกรถ มาร์คชาลีมีรถเอ่อโตโยต้าครับ
โตโยต้าเลยเหรอ
ใช่โตโตโยต้ารุ่นจุดติดจุดห้าศูนย์น่ะ
อ๋อ
วิจัยหนึ่งชั่วโมงกว่าฮอจะเกิดอะ
โอ้โหนานเลย
เอาจริงดิ
ตั้งสิบไอ้ตั้งอีกหนึ่งชั่วโมงใช่ตั้งหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้อีกสี่สิบนาที สี่สิบนาทีฮอเกิด อีกยี่สิบนาทีฮอเกิด
เอารอบนี้ธงมากลางแมปเฉยเลย
ใช่บอกตรงธงน่ากลัวมาก
เอทีดาว ดาวสี่
ไม่เอา
<laughs>
จ่าไม่เอาธงหน้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่าลงมาใหม่แป๊บนึง
ตรงหน้าระวังนะจ๊ะ แลนตรงหน้าอันตรายมากเลย
เจอละ โอ เค แจ้งครับเออมันทำ super FOB ตรงเอ่อ หอสัญญาณวิทยุ
ของจริงของจริง
ใช่ <laughs> ผมยิงคุ้มกัน เอ ที ให้เออรถ แอล เอ วี ให้จนแบบ โดนหมดทุกนัดเลยอ่ะ
ถือว่าเฟี้ยว
ใช่ โอ้โอ้ผมโดน อาร์ พี จี ฆ่า
ยิ่งเล่นยิ่งเบลอร์ว่ะเมื่อกี้คุยกันสองคนเบลอจัดเลย
เออ เออผมเจอรถยิง barrage แล้วแถวผม ธงถัดไปอ่ะ แล้วก็เป็น super FOB ด้วย
ธงหน้าเป็นไงบ้างอ่ะธงหลังแม่งโดนบาลาดเละเลย
เอ่อธงหลังเป็น super FOB ครับเออธงหน้าหน้าของของธงเอ่อ หน้าของหน้านะ ถอยแม่งละ
เอเอยิงมาใกล้ๆตรงตรงแหบมันเลยอะ ตรงฟอบ เจ สี่ มันอะ
นิ่งๆสิวะ
ตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอฮอรอดนี้ระเบิดกันเดี๋ยวลงไปภาคพื้น
มีคนเห็นแฮปตรงธงหลังแล้วนะครับ
แถบด้านแถบด้านหลังนี่เห็นแล้วใช่ไหม
ผมหลอนตรงนี้ที่เป็น super FOB เนี่ยมีครบทุกอย่างเลยอะกำแพง บังเกอร์เอ่อมันมองไม่เห็นเลยครับยิงเข้าด้านในไม่ได้ไม่ได้อะ
เดี๋ยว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 จ่าลงไปอยู่ด้วย
ระวังนะ มี rocket barrage ด้วย
ไอ้ missile เมื่อกี้ผ่านหัวชิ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 ว
เออ ตรงนั้นอะไรวะ ดูเหมือนธงนั้นยิงปืนเอ่อยิง mortar เล่นนะซับ supply ticket น่าจะหมดแล้ว
มัน เมื่อกี้เมื่อกี้ไอผมขับขับผ่านไอ รถยิงจรวดมันอะยิงพิ้ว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 เลย
อืม
เกือบไอเกือบยิงโดนแล้วนะมันอะเกือบยิงโดนผมแล้วนะไอจรวดมันอะ
ใช่ โอเคผมเจอรถถังครับ
โอ้ยิงรถถังมาเลย